สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนนทบุรี สรุปข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมมหาเจษฎาบดินทร์ ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมการประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าไหม ผ้าฝ้าย ผ้าทอตามอัตลักษณ์ของจังหวัดนนทบุรี เพื่อนำไปประดับในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า หน้าศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นำคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ และประชาชน ประกอบพิธีถวายราชสดุดี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคล ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าต่อจากนั้นเป็นประธานพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นสายสะพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องนครอินทร์ ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี โดยจังหวัดนนทบุรีมีผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย จำนวน เก้า คน ต่อด้วยเป็นประธานพิธีรับพระราชทานพระพลังแผ่นดิน จังหวัดนนทบุรี โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ปลัดจังหวัดนนทบุรี และนายอำเภอทั้ง หก อำเภอ เข้ารับพระราชทานพระพลังแผ่นดิน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์นฤมล ซู รองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนนทบุรี หรือกทจ.พร้อมคณะได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการดำเนินการโครงการตามแผนปฏิบัติราชการของแขวงทางหลวงนนทบุรีจำนวน สาม โครงการคือ โครงการปรับปรุงท่อระบายน้ำทางหลวงพิเศษหมายเลข เก้า คลองมหาสวัสดิ์ถึงคลองบางไผ่ บริเวณทางแยกต่างระดับบางใหญ่ โครงการปรับปรุงทางระบายน้ำ บริเวณใต้ทางด่วนถนนแจ้งวัฒนะถึงคลองบางพูด และโครงการปรับปรุงทางหลวงหมายเลข สามศูนย์หก ตอนพระรามเจ็ด ถึงแคราย ถึงคลองบ้านใหม่ รวมบริเวณทางแยกแคราย วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์สไตลิชคอนเวนชั่นโฮเทล อำเภอเมืองนนทบุรี นายอภิชัย อารามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็น และการมีส่วนร่วมของประชาชน ต่อโครงการออกแบบรายละเอียด และศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณถนนสนามบินน้ำ ซึ่งเป็นเวทีที่กรมทางหลวงชนบท โดยแขวงทางหลวงนนทบุรี จัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่โครงการ และบริเวณใกล้เคียง ได้รับทราบข้อมูลสรุปแนวเส้นทางและรูปแบบการพัฒนาโครงการ พร้อมรับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอแนะ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินโครงการในขั้นตอนต่อไป วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ได้หารือข้อราชการร่วมกับนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย รับผิดชอบเขตตรวจราชการที่สอง กลุ่มจังหวัดภาคกลางปริมณฑล ในโอกาสลงพื้นที่จังหวัดนนทบุรี เพื่อติดตามงานตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อจากนั้นหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ได้ประชุมร่วมกับนายอภิชัยอารามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง กับประเด็นการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาทุกคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และในช่วงบ่ายได้ลงพื้นที่ร่วมกับนายราชันซุนฮั่ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีและหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทย เพื่อตรวจติดตามการบริหารจัดการระบบกำจัดสิ่งปฏิกูล มูลฝอยและของเสียอันตราย ณ ศูนย์กำจัดมูลฝอย รวมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นสถานที่กำจัดมูลฝอย ซึ่งมีอยู่เพียงแห่งเดียวในจังหวัดนนทบุรี ที่รองรับและให้บริการกำจัดมูลฝอยให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัด วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศูนย์กำจัดมูลฝอย รวมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี อำเภอไทรน้อย นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ปลูกต้นไม้และปลูกป่า ตามโครงการของเราชาวนนทบุรี เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางสาวอโรชานันทมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นายจำลองขำสา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี และผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอไทรน้อย เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อร่วมกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามเป้าหมาย การพัฒนาจังหวัดนนทบุรี ให้เป็นเมืองน่าอยู่ตามวิสัยทัศน์ของจังหวัด วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ที่อาคารอเนกนิทัศน์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช นายอภิชัย อร่ามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานการประชุมเตรียมการรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้มอบหมายภารกิจให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การรับเสด็จเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมพระเกียรติ วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดศาลากุล อำเภอปากเกร็ด นางสาวอโรชานันทมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี กล่าวต้อนรับและเข้าร่วมกิจกรรมสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในโอกาสที่นายลักษณ์ วัจนานวัฒน์ รองประธานกรรมการคนที่สอง ในคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในพื้นที่จังหวัดภาคกลาง นำคณะสมาชิกวุฒิสภาลงพื้นที่จังหวัดนนทบุรี วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่ารัตนาธิเบศร์ อำเภอเมืองนนทบุรี นางสาวอโรชานันทมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ร่วมให้การต้อนรับนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เดินทางมาเป็นประธานเปิดงานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน สี่มุมเมือง ล็อต สิบแปด ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัดที่จำเป็นต่อการครองชีพ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและลดภาระค่าครองชีพของประชาชน ในช่วงที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดตโนด อำเภอบางกรวย นายราชันซุนหัว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนชาวนนทบุรี ร่วมทำบุญตักบาตร ปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่แม่น้ำคลองอ้อม เนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เทศกาลวันวิสาขบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สถานีสูบน้ำปลายคลองบางตลาด ถนนสามัคคี และสถานีสูบน้ำปลายคลองสวย ถนนประชาชื่น อำเภอเมืองนนทบุรี นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยนางสาวอโรชานันทมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี และเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบเส้นทางการระบายน้ำ จากคลองบางตลาดลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา จากคลองสวยลงสู่คลองบางเขน โดยเฉพาะจุดที่มีปัญหาการระบายน้ำไม่ทันในช่วงฝนตกหนัก โดยได้มอบให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการการทำงานร่วมกัน เพื่อวางแนวทางแก้ไขปัญหาน้ำท่วมผิวจราจรอย่างยั่งยืน วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี นายอภิชัยอร่ามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคี จัดหารายได้เข้ากองทุนสงเคราะห์เด็กและเยาวชน สำหรับสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนนทบุรี วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนสนามเซ็นทรัลพลาซาเวสเกต อำเภอบางใหญ่ นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานมอบโล่และประกาศเกียรติคุณ ให้กับผู้สนับสนุนสถานที่อุปกรณ์ อาหารและเครื่องดื่มจำนวน หก ราย และจิตอาสาที่ร่วมดำเนินการฉีดวัคซีนภาคสนาม จำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ราย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน และให้การช่วยเหลือการดำเนินงานร่วมฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สวนสมเด็จศรีนครินทร์ อำเภอปากเกร็ด นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ร่วมเก็บผลผลิตทุเรียน เพื่อขอพระราชทาน พระราชานุญาตทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองในโครงการอนุรักษ์สวนทุเรียนนนท์ คือทุเรียนพันธุ์นมสวรรค์ และพันธุ์ชมพูพาน ถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นำคณะผู้บริหารของจังหวัดนนทบุรี บันทึกเทปถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดบางไผ่พระอารามหลวง อำเภอบางบัวทอง นายราชันซุนหัว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ร่วมจัดกิจกรรมโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะ ซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรี และนักเรียนจากโรงเรียนวัดบางไผ่ เข้าร่วมวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร อำเภอเมืองนนทบุรี นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรี ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศล เพื่อสมทบสร้างกุฏิพระสงฆ์ไม้สักทรงไทยยกพื้นสูง ทดแทนหลังเดิมที่ถูกเพลิงไหม้ สำหรับรายการที่นี่เมืองนนท์ช่วง คุยสบายๆสไตล์ผู้ว่านนท์และนนทบุรีทีม มีแขกรับเชิญร่วมสัมภาษณ์ในรายการดังนี้ วันพุธที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัมภาษณ์นายลักษณ์ วจนานวัฒน์ รองประธานกรรมการคนที่สอง ในคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในพื้นที่จังหวัดภาคกลาง ในประเด็นการลงพื้นที่ติดตาม และรับฟังความคิดเห็นของชาวจังหวัดนนทบุรี ตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในพื้นที่จังหวัดภาคกลาง วันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัมภาษณ์นายกฤษดาเชยคาน พลังงานจังหวัดนนทบุรี ในประเด็น การส่งเสริมพลังงานทดแทนในจังหวัดนนทบุรี และเรื่องมาตรการประหยัดพลังงานของจังหวัดนนทบุรี วันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัมภาษณ์นางสาวปัทมาแสงสะอาด ผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนนทบุรี ในประเด็น การดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงน้ำท่วมขังถนน จังหวัดนนทบุรี